ต้นหอมขึ้นช่ายหั่นท่อน ลงไปเรียบร้อย แก๊สดับไฟ
สวัสดีครับเพื่อนๆครับผมครูปรีชาเอ้ยไม่ใช่ครับ วันนี้ช่องโดโด้พาเที่ยวนะครับได้เปิดปุ่มจอยหรือ ปุ่มสมัครซึ่งเป็นบริการใหม่ของ YouTube เพื่อรับสมัครเป็นสมาชิกของช่องโดโด้พาเที่ยวนะครับ กดปุ่มสมัครด้านล่าง สคริปต์ได้เลยนะครับ
มาดูครับ ผัดขิงหมู ของพี่แตน กระเทียมลงไปแล้วน้ำมันกระเทียมลงไปแล้วพี่แตนบอกอะไรนะผัดไก่เบื่อแล้ว <laughs> ผัดผัดขิงหมูมั่ง นะฮะ เอามาดูเมนูผัดขิงหมูก็ไม่ค่อยได้กินเหมือนกันเนาะ พอผัดขิงเมื่อไหร่ก็ผัดไก่ผัดขิงผัดไก่ผัดขิง อันนี้พี่แตนบอกเบื่อละ กินผัดขิงหมูมาเออดีดีเหมือนกันผมก็จะชิมผัดขิงหมูมั่ง กินในผัดขิงไก่เหมือนกัน หมูลงเยอะเลย เตานี้เร่งไฟร้อนในจังเลยยืนพี่แตนเร่งปุ๊บร้อนวูบเลย ทันใจดีใช่ไหมฮะ <laughs> พี่แตนก็ลำเลียงวัตถุดิบมาแล้วครับนี่ขิงมาแล้วเนี่ยใช้ขิงขนาดนี้เลยครับ ร้านพี่แตนนี่ทำไปขายไปนะ ลูกค้าก็มาเรื่อยๆฮะ ขึ้นไปหมดขึ้นไปหมด ก็ผัด เพราะที่ยืนนี่ก็เกือบสิบอย่างแล้วเนี่ยผัดยังไม่หยุดมือเลยฮะ ผัดให้ทันขาย หอมใหญ่มะเขือ เห็ดอันนี้ลวกก่อน หม้อข้างๆนี่จะเปิดไฟลุมๆเป็นน้ำซุป แล้วก็เอาไว้ลวก เอาไว้ ส่วนน้ำถ้าเกิดจะเติมเนี่ยอันนี้อันนี้ น้ำเติมกระทะเติมอะไรอ่าอันนี้น้ำซุปอันนี้น้ำลวก แต่น้ำลวกนี่ดูท่าจะเข้มข้นนะ <laughs> ลวกเพราะว่าเป็น มันก็เหมือนกับเป็นน้ำซุปเหมือนกันนะ น้ำตาลลงครับ นี่อันนี้แหละทำให้อร่อย อ่าเต้าเจี้ยวใช่ เฮ้ เห็ดเหรอฮะ พี่แตมอ๋อขาวๆนี่เห็ด อ่า สูตรผัดหมูนี่ไม่เหมือนผัดไก่เนาะ มีเห็ดมี มีพริกกระปุก แตนก็ปรุงครับ ซอสปรุงรส ซอสหอยใส่ลงไป ขิงลงครับอืม ใช้ขิงเยอะเลย ขิงหมูผัดขิงหมู เพื่อนๆเคยทานไหม เคยทานแต่ผัดขิงไก่ใช่ไหมฮะอ่าเดี๋ยววันนี้ผมจะผัดขิงหมูชิม แต่น้ำซุปมา นี่เอกลักษณ์ ร้านพี่แตมต้องใส่ซอสญี่ปุ่นหน่อยนะเอาความหอม เมนูผัดร้านพี่แตนนี่จะต้องมีมีกลิ่นซอสญี่ปุ่น ต้นหอมขึ้นช่ายหั่นท่อน ลงไปเรียบร้อย แก๊สดับไฟ ลงตัวครับ หอม อืม เรียบร้อย พร้อมที่จะไปหน้าร้านแล้วครับ หน้าร้านตอนนี้คนเยอะเลย อีกประมาณสี่โมงเย็นครับ ลูกค้าเริ่มเข้า พี่ตูนครับผมกลัวไม่ทัน เดี๋ยวเดี๋ยวตักอันนี้ให้ผมถุงนะฮะ ไอ้ผัดขิงหมูเนี่ยฮะ อ่า เดี๋ยวบอกพี่ตูนแล้วพี่ตูนตักตักผัดขิงหมูให้ผมหนึ่งถุงครับ ครับเพื่อนๆครับ อ่าครูตั๊กพี่โดสวัสดี เอฟ ซี ก่อน พี่โดไม่เป็นไรกำลังอร่อยอร่อยกับผัดวุ้นเส้น แต่ว่าอันนี้ นี่ครับ คุณไม่ใช่ไก่นะครูตั๊กเขาเบื่อไก่ฮะ เพราะที่โรงเรียนทำไก่บ่อย อันนี้เป็น หมูผัดขิง ไม่ใช่ไก่ผัดขิงนะ นี่ครับ หมูผัดขิง แล้วก็ พี่แตน ผัดตามสูตรของทางร้านพี่แตนเองอ่ะพี่ตั๊กชิม อืม อืม หมูผัดขิงฮะ ครูตั๊กกินไปหลายขนาดแล้วกับข้าวบนโต๊ะนี่ก็ของร้านพี่แตนทั้งนั้นเลยนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆติดตามดูคลิป นี่ครับ หมูผัดขิง พี่แตนบอก อุ้ย หมูพี่แตนทำไมชิ้นใหญ่จังดูดิเนี่ยคุณ นี่อ่ะคุณ อ่ะให้พี่โดโดชิม โดโดหมู อ่ะหมู หมูผัดขิง อืม ชิมบอกรสชาติเพื่อนๆเลย แล้ววันนี้ ครูตั๊กทำน้ำปลา น้ำปลาพริก หอมแดงนะ อืม น่าทานมาก เอาหยอดซะหน่อย กินกับข้าวไทยๆ มันต้องมีน้ำปลาพริกนะ ผมช้อนเอาพริกมาด้วยครับ อืม นี่ครับ อืม เดี๋ยวบอกรสชาติเพื่อนๆหน่อย หอม หอมขิง นี่นี่ อ่า ผมเอามาทานกันตอนเช้านะฮะ เพราะเราจะกินข้าวกันตอนเช้า อืม อื้อหือ หอม หอมขิงมากอ่ะ แล้วพี่แตนก็ผัดแบบ มีใส่เห็ดด้วยนะ มันก็เลยแบบ นัวๆแบบมี รสชาติของเห็ดนัวๆนี่ครับ อืม อืม คลุกข้าวซะเลย คุณตักว่าไงอะกิน หมูผัดขิงเป็นไง เนาะคุณไม่ชอบไม่เบื่อไก่ก็ซื้อหมูผัดขิงมาให้กินนะ ครับ อืม มีทั้งเห็ดหูหนู มีทั้งเห็ด เห็ดอะไรอะเมื่อกี้อะ เห็ด
เห็ดญี่ปุ่น
เห็ดฟางเออเห็ดญี่ปุ่นใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะ
อืมเรียกชื่อไม่ถูกเหมารวมว่าเป็นเห็ดญี่ปุ่นแล้วกัน
เห็ดเฮริยากิหรืออะไรในประมาณเนี้ย
อืม อย่าเรียกเลยเรียกผิด ก็เป็นเห็ดแบบญี่ปุ่นที่เขา ทั่วไปอะครับชิ้นใหญ่ๆ อร่อยอืม งั้นก็ หมูผัดขิง ร้านพี่แตนคงเท่านี้นะครับ เจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับอาปิโดลุกไปเอาน้ำทานละ
สวัสดีค่ะ ทานเผื่อทุกท่านนะคะอร่อยค่ะ
อืม นี่ครับบนโต๊ะนี่ก็ร้านพี่แตนทั้งนั้นเลยครับ โดนพี่โดลุย หมดไปแล้วครับเจอกันคลิปต่อไปครับ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ช่องโดโด้พาเที่ยวได้เปิดปุ่มจอย และปุ่มสมัคร ซึ่งเป็นบริการใหม่ช่อง YouTube เพื่อสมัครเป็นสมาชิกของช่องโดโด้พาเที่ยว กดสมัครด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ